เรามาลงกล้องกันนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการดูเบื้องต้นนะครับเนาะปลัดขิกหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับนั่นนี่ นะครับเป็นไม้เขยตายนะครับนะก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะดูไม้ให้เก่านะครับ ให้ถึงยุคปีสามกว่านะครับแล้วก็รอยแกะเนี่ยนะครับให้เก่านะครับเนาะนะครับ เหมือน หนังกระติกนะครับนะเหมือนหนังกระติกคุณนะครับคือคือหนังกระติกคุณที่คุณแกะเองนะครับกับหนังกระติก ยุคพ่อคุณกับยุคลุงคุณที่เขามีประจำตัวนะครับให้ดูอย่างนั้นนะดูไม้ให้ดูอย่างนั้นนะครับเนาะ ดูธรรมชาติเห็นไหมครับ แกะเก่านะครับ <coughs> นะครับ แล้วก็นะครับนะหลวงปู่เมฆที่ดูง่ายๆนะครับตรงหัวเนี่ยจะมีเหมือนเทียนนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นมันๆนะนะครับ ถ้ามีก็ดีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเห็นไหมครับแต่ถ้ามีจะดูง่ายนะครับเห็นไหมครับ นี่นะ นะครับผม ดูนะครับนรอยแกะให้เก่านะครับไม้ให้เก่านะครับปีสามกว่านะครับเนาะ ผมพูดตลอดนะครับเนาะนะครับเต้นเครื่องยางนะครับดูศิลป์นะครับและที่สำคัญนะครับ ดูเก่าให้ถึงยุคนะครับพี่ๆนะครับมันเท่านั้นเอง นะครับ นี่เห็นไหมครับรอยแกะนะครับรอยแกะรอยคูดเห็นไหมครับต้องเก่าให้ถึงยุคปีสามกว่า นะครับก็ยุคหลวงปู่เมฆอ่ะ ใช่ไหมครับ นี่นะครับผม นี่นะพี่นะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณโดยพี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ